สวัสดีครับ คุณอยู่กับโอลายแทงและนี่คือช่องรีวิวอาหารที่ละเอียดที่สุดนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Sakano Shabu and บุฟเฟ่นะครับ 499 บาท มีแซลมอน มีปลาดิบ แล้วก็มีชาบูด้วย วันนี้เรามากับน้องแวนด้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน แซลมอนจะมาแค่ 2 แต่เราสั่งแซลมอนซาชิมิไปอีก 5 นะครับเขาก็เลยมารวมกันไปเลยนะครับ ปลาแซลมอนม้วน top ไข่กุ้งหันกลับมาสนใจน้องกุ้งหน่อยนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วนะครับ ร้านนี้อยู่ตรงแจ้งวัฒนะ 43/1 เนี่ยหายากเหมือนกันนะ ปักพิกัดมาแล้วก็ระวังเลยซอยมากๆเลย ทีนี้เรามาดูเมนูก่อน กินได้ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ราคา 499 เน็ต อันนี้เป็นเงินสดหรือเงินโอนก็ได้ ถ้าบัตรเครดิตชาร์จ 2% น้ำซุปจะมี 4 อย่างเลือกได้ 2 อย่างนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นชาบูตรงนี้สามารถหยิบเองได้เลยไม่ต้องสั่งนะครับ ส่วนซูชิหรือโรลต่างๆ หรือซาชิมิเนี่ย1ที่ก็คือจะมา 1 คำเลยนะครับ เวลาเราเขียนเนี่ย1คือ 1 ยกเว้นซาชิมิรวม 1 จะมา 2นะครับ แล้วก็มีของเมนูหลากหลายตามนี้เลย ส่วนตอนนี้เรามาเป็นช่วงเดือนต้นเดือนสิงหานะครับเขามีเป็นเมนูใหม่ที่จะมาเพิ่มตรงนี้ไม่มีในใบที่สั่งแต่ว่าสามารถเขียนได้1ที่คือ1คำเหมือนเดิม ใบสั่งกระดาษจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกซูชิซาชิมิแล้วก็ของกินเล่นต่างๆ ต้องบอกว่าเรามาเนี่ยตอนร้านเปิดเลยนะครับ 11 โมงนะครับตอนนี้เลยยังไม่มีคนเลยนะครับ เป็นวันธรรมดาด้วย ร้านเขาเนี่ยจะมี 2 โซนนะครับ ถ้ามองไปข้างนอกเนี่ยตรงนู้นเข้ามาจะเป็นทางเข้าใช่ไหมแล้วก็มีโซนนี้ แล้วก็โซนตรงนี้นั่นเองที่เรากำลังนั่งอยู่นะครับ เครื่องดื่มก็สามารถหยิบได้ตรงนู้นได้เลย แล้วก็ของสดอยู่ตรงนี้ไอติมอยู่ตรงนี้นะครับ จานชามหยิบตรงนี้ได้เลยง่ายๆ ส่วนเครื่องดื่มเนี่ยเขาจะมีทั้งน้ำหวานแล้วก็น้ำอัดลมนะครับ และที่สำคัญคือมีน้ำเปล่าด้วยในราคา 499 นะครับ ถามว่าทำไมเราตื่นเต้นกับบุฟเฟ่ที่มีน้ำเปล่า เพราะว่าเวลาเรากินบุฟเฟ่ที่มีน้ำเปล่าเนี่ยเป็นบุฟเฟ่ที่ไม่ตัดกำลังสมองเรา เพราะว่าเวลาเรากิน เหมือนที่ผมเคยพูดเนาะเวลาเรากินน้ำที่มีความหวานเนี่ยมันจะส่งสัญญาณไปที่สมองก็ทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นนะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็จะกินน้ำเปล่าเสมอนี่คือเคล็ดลับอันนึงในการกินบุฟเฟ่ให้ได้คุ้มที่สุดแต่จริงๆไม่ใช่หรอกตัดแคลอรี่ตัวเอง ตะเกียบลักษณะจะเป็นอย่างนี้ชึบเป็นตะเกียบซองแบบนี้นะครับแล้วเราก็หยิบของสดมา บ้างนะครับวันนี้นะครับสาวน้อยคนนี้จะทำให้หม้อของเรามีผักนั่นเองเพราะว่าถ้ามาแค่คนเดียวเนี่ยอาจจะไม่มีผักในหม้อเลยนะครับเขาจัดผักเป็นเซตแบบนี้ไว้ให้แล้วก็มีสาหร่ายเป็นวากาเมะให้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นริบอายแล้วก็จะเป็น ใบพายแล้วก็กุ้งนะครับไซส์เนี่ยประมาณ นิ้วเราเลยก็ ถือว่าใหญ่ใช้ได้เลยนะ ใส่ซุปใส่แล้วกันก็ค่อนข้างแข็งหน่อยนะครับก็หยิบเอาจากตู้เลยนั่นเองสิ่งหนึ่งก็คือเริ่มชิมน้ำซุปนะครับอันนี้เป็นซุป อะไรนะมิโซะนะครับนี่คือซุปมิโซะนั่นเองหอมนะ รสชาติค่อนข้างแบบอูมามิแล้วก็มีความ หวานขึ้นมานิดนึงไม่ได้ติดเค็มนะครับเป็นมิโซะที่ออกไปทางหวานอ่อนๆแล้วก็อันนี้เป็นซุปใส ซุปใสก็จะหวานอ่อนๆอ่อนกว่ามิโซะนะครับก็จะเป็นซุปที่รสชาติออกไปทางหวานนั่นเองแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มจากชิมเนื้อก่อนเลยที่นี่จะมีราคา 499 นะครับมีราคาเดียวแล้วก็จะมีเนื้อให้2แบบนั่นเองการกินชาบูนะครับเร็วมากๆเลยในการที่ลวกแล้วสุกเพราะว่าเขาเดือดอยู่แล้วเนาะอย่าทิ้งไว้นานคือส่วนตัวจะไม่ชอบการที่แบบทิ้ง ไว้นานเกินไปเพราะว่ามันจะทำให้สุกเกินไปนั่นเองเจ้าสิ่งนี้นะครับสามารถหยิบได้จากตู้เย็นนะฮะเป็นอันนี้เผื่อเอามาปรุงเพิ่มนั่นเองนะครับแล้วก็นี้จะเป็นน้ำจิ้มแล้วก็วาซาบิ เดี๋ยวลองชิมเนื้อนี้จิ้มกับอันนี้น่าจะเป็นพอนสึหรือเปล่าเดี๋ยวลองชิมดู เนื้อเหนียวประมาณนึงมีกลิ่นนิดหน่อยนะครับเพราะว่าด้วยส่วนที่เขาเป็นใบพายส่วนที่ไม่มีมันแทรกเลยดังนั้นก็จะได้สำหรับคนที่ชอบในการได้เคี้ยวเนื้อนั่นเอง กุ้ง นะครับสุกแล้วระหว่างเรารอกุ้งให้หายร้อนก่อนนะครับเดี๋ยวเราเอาสิ่งนี้ลงนะครับก็คือริบอายนะครับริบอายจะมีมันแทรกแบบนี้นิดนึงเดี๋ยวเราเอาฝั่งนี้หรือบอกน้ำจิ้มนะครับรสชาติของน้ำจิ้มพอนสึจะเป็นรสชาติแบบ light ๆเบาๆใสๆมีความเปรี้ยวนำหวานตัดขึ้นมานิดนึงนี่นะครับถ้าเป็นเนื้อเนี่ยอาจจะไม่ต้องสุกมากก็ได้ไม่ต้องลงนานนะครับโอ้โหควันขึ้นกล้องต้องบอกว่าความหนาของเนื้อที่นี่นะครับหั่นมาค่อนข้างหนาสามารถทำปิ้งย่างได้เลยทีเดียว ความนุ่มความเหนียวของเนื้อเนี่ยพอๆกันในส่วนที่เป็นเนื้อแต่ว่าริบอายจะนุ่มกว่านิดนึงเพราะว่ามีส่วนที่เป็นมันแทรกมันจะนุ่มแบบไม่ได้นุ่มในเนื้อแต่ว่าจะนุ่มในมันเป็นเนื้อเกรดทั่วไปธรรมดาแต่ว่าก็เหมาะสมกับราคาบุฟเฟ่ต์499อันนี้คือยำสาหร่ายนะฮะหนึ่งที่จะมาเป็นแบบนี้ กรึบกรอบเด้ง นะครับแล้วก็มีรสชาติหวานอ่อนๆตัดมาด้วยความมันของน้ำมันงานิดนึงน้อยๆก็เป็นยำสาหร่ายทั่วไปปกตินั่นเองนะครับอันนี้คือยำแซลมอนนะครับมาโดยที่ใช้แซลมอนชิ้นที่ลายสวยเลยนะครับคือต้องบอกว่าการตกแต่งจานของที่นี่แต่ละอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้พิถีพิถันมากแต่ด้วยความเหมาะสมกับราคา 499 เราได้กินแซลมอนได้กิน ปลาดิบแบบนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าคุ้มไหมนะฮะ แซลมอนเด้ง มากๆนุ่มนะครับแล้วก็ด้วยน้ำยำเนี่ยมีความไทยๆขึ้นมามากรสชาติแซ่บ มีเผ็ดขึ้นมาเปรี้ยวแล้วก็ตัดด้วยหวานนิดนึงเค็มมาน้อยมากๆนะครับเป็นรสชาติของน้ำจิ้มน้ำยำที่เราชอบคืออันนี้เป็นซาชิมิรวมนะครับจริงๆแซลมอนจะมาแค่2แต่เราสั่งแซลมอนซาชิมิไปอีก5นะครับเขาก็เลยมารวมกันไปเลยนะครับส่วนปูอัดก็จะมาเป็น2ชิ้นแต่ตัดครึ่งมันก็เลยดูเป็น4ชิ้นแบบนี้นะฮะ ทูน่าจะเป็นสีชมพูที่ค่อนข้างสีอ่อนแต่ว่าแซลมอนเนี่ยสีสดชัดเจนมากๆเลยตามที่เห็นจริงๆไม่ต้องบรรยายก็ได้ก็ดูคลิปด้วยกันอยู่เนาะเดี๋ยวเราขอเริ่มจาก ซาบะดองก่อนนะครับหั่นมาลักษณะแบบนี้แต่ว่าติดน้ำจิ้มอยู่ รสชาติมันผสมจิ้มซีฟู้ดที่ปลายตะเกียบเข้าไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเรารู้สึกว่าพอเคี้ยวไปเรื่อยๆมันมีความหวานขึ้นมานิดหน่อยนะครับแล้วก็มีลักษณะ texture คล้ายๆปลาทูก็ซาบะดองปกตินั่นแหละทีนี้มาดูในส่วนของทูน่านะครับอย่างที่บอกนะครับทูน่าที่นี่การละลายน้ำแข็งค่อนข้างดีไม่ได้เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะฮะแต่ว่าสีชมพูจะค่อนข้างสีอ่อนเลย นุ่มนุ่มไปเลยนะครับละลายน้ำแข็งมาดีแล้วก็อุณหภูมิไม่เย็นเกินไปมีความเปรี้ยวติดปลายมานิดนึงคือต้องบอกก่อนว่าทูน่าเนี่ยถ้าเป็นทูน่าสดนะครับขึ้นมาเนี่ยเขาจะเปรี้ยวเหมือนแบบเวลาเรากินผลไม้แล้วมันยังไม่ลืมต้นอ่ะมันจะมีรสเปรี้ยวติดนะครับเวลาเราไปกินตามร้านโอมากาเสะเนี่ยทูน่าเขาจะเอาไปบ่มก่อนสัก7วันไป aging ทำให้ความเปรี้ยวตรงนี้มันหายไปก็จะเหลือแต่ รสชาติและความหวานของทูน่านะฮะแต่นี้ก็คือยังมีความเปรี้ยวติดอยู่ตรงปลายนิดนึงปูอัด ปกติเซเว่นนี่คือแซลมอนอ้ายหั่นมาตรงปลายไม่ขาดอ่ะแต่จริงๆคมนะรอยตัดตรงนี้สวยแต่ว่าตรงปลายเนี่ยเขาหั่น นะครับเนี่ยตรงปลายตรงนี้ไม่เป็นไรกินที2ชิ้นเลยก็ได้แต่ทีนี้สามารถขอโชยุแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้เขาได้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการย้ายวาซาบิมาในจานของเราก่อนนะครับเพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบละลายวาซาบิลงไปในโชยุนะฮะก็จะ เทโชยุนี้นะครับก็จะผสมวาซาบิไปนิดนึงตรงปลายนั่นแหละเสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะครับงั้นแปลว่าเครื่องปรุงตรงนี้นะครับเราสามารถเอามาปรุงกับน้ำจิ้มสุกี้ได้นั่นเองนะฮะทีนี้เราก็จะพร้อมแล้วสำหรับแซลมอนของเรานะฮะ กินทีเดียว2ชิ้นเลยเพื่อความหนานะครับไม่ใช่อะไรหั่นไม่ขาดนะฮะหูตาลายแบบสวยมากแล้วสีสดมากๆเลยอะแต่ความสดของสีเนี่ยขึ้นอยู่กับ อะไรอะแพลงก์ตอนเหรอที่แซลมอนมันกินเข้าไปอะนะครับก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์ของแซลมอนที่เขามาใช้ด้วย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสดเพียงอย่างเดียวนะ นมเด้งเอาจริงนะ499เน็ตแซลมอนเกรดนี้ แล้วร้านนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์ไม่ได้โทรมาจองก่อนไม่ได้บอกก่อนคือของดีแซลมอนดี บอกเลย คุ้มแต่ร้านหายากหน่อยชิมน้ำจิ้มสุกี้หน่อย เค็มนำหวานตามมาติดๆแล้วตัดด้วยเปรี้ยวนิดหนึ่งนะครับความเผ็ดมีปลายลิ้นนิดเดียวไม่ได้เยอะมากอันนี้คือดงบุหรี่นะครับก็คือเป็นข้าวหน้าปลาซาบะ ย่างเทริยากิ นะครับข้าวนี่ใช้ข้าวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ ซาบะมาชิ้นใหญ่ถ้วยข้าวเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากเล็กประมาณนี้เองขโมยน้องชิมนะฮะตอนนี้เจ้าของออเดอร์ก็นั่งมองตาปริบๆไปด้วยนะใครมากินกับเราก็อย่างเงี้ยแหละโดนแย่งกินนะครับในคลิปรีวิวเราก็จะขอกินด้วย <laughs> เพื่อความไม่ลำบากจนเกินไปนะครับจริงๆหลายๆคนก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ทันแล้วแหละก็ขออนุญาตใช้ช้อนคนดูอาจจะบอกว่าควรใช้ตั้งแต่แรก รสชาติซอสไม่ได้หนักมากมีหวานนำเค็มตามขึ้นมาตัดนะครับปลาซาบะเนื้อก็ใช้ได้ไม่ย่างแห้งจนเกินไปแล้วความข้าวความดงบุหรี่เขาเนี่ยไม่ได้ให้มาเป็นชามที่ใหญ่มากดังนั้นเนี่ยขนาดก็คือประมาณดูมือน้องปกติเนี่ยก็ประมาณถ้วยข้าวพระพุทธนะครับประมาณนั้น <laughs> เป็นดงบุหรี่แบบมินิดงบุหรี่นะฮะแหมเสียเลยถ้วยข้าวพระพุทธนะฮะสั่งจนจำไม่ได้แล้วว่ามันคืออะไรต่อไปที่มาเสิร์ฟคือข้าวห่อไส้แซลมอนย่างโอ้ยขนาดอ่านยังอ่านไม่ถูกเลยเดี๋ยวนะแต่เอาเป็นว่าอยากจะบอกว่าของจริงดูดีกว่าในภาพนะครับเขาทำมานี้คือเราสั่งไป2ที่ก็จะมา2ชิ้นแบบนี้นั่นเองตรงนี้จะเป็น โรแซลมอนนะครับที่ข้างในมีแตงกวา มีปูอัด มีไข่หวานนะครับ แล้วก็ top มาด้วยแซลมอนชิ้นใหญ่ แล้วก็ burn ไฟมานิดนึง ราดด้วยไข่กุ้ง แล้วก็ซอสของเขา แล้วก็ตามด้วยมายองเนส มีความหวานมันเค็ม แล้วก็มีความ creamy ขึ้นมา คือเค็มเนี่ยน่าจะมาจากมายองเนส ส่วนแซลมอนเนี่ยเขา burn มาเนี่ยกำลังดีนะ เพราะว่าปกติถ้า burn เยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะค่อนข้างละลายแล้วก็หายไปเลย มันจะเป็นแต่ความนุ่ม แต่ว่านี้ยังมีส่วนที่ให้เคี้ยวได้อยู่ ยังมีความเด้งอยู่นิดนึงนะฮะ แล้วก็แต่รสชาติจะหนักไปทางค่อนข้างหวานนิดนึงนะครับ ก็ได้ความหวานจากปูอัดกับไข่หวานเพิ่มเข้ามา ส่วนอันนี้คือปลาแซลมอนม้วน top ไข่กุ้ง ปกติถ้าร้านแพงๆหน่อยเขาจะเป็นอิคุระใช่ไหม แต่ว่าอุ้ยนี่คือรับได้นะ เพราะว่าต้องบอกว่าไข่กุ้งก็ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็แซลมอนก็ให้แบบ extreme กันเลยทีเดียว ข้าวชิ้นประมาณไซส์ซูชิปกติไม่ใหญ่ไม่เล็กนะฮะ เราว่าเขา burn แซลมอนได้ดีอ่ะ มันไม่เละแล้วจนละลายหายไปเลยอ่ะ หรือว่าพอแซลมอนมันโอเคอยู่แล้วด้วย อันนี้ก็คือรสชาติของนี้ก๊อปวางนะครับ ดังนั้นเนี่ยรสชาติแบบเดียวกันเลยนะครับ ไม่ได้ต่างกัน มีความนุ่มเน้นไปแค่เปลี่ยนรูปร่างหน้าตา ถึงเวลาหันกลับมาสนใจน้องกุ้งหน่อยนะครับ อันนี้เขาเรียกกุ้งอะไร กุ้งแก้ว กุ้งกุลา กุ้งอะไรอ๋อ กุ้งขาว เวลาแกะนี้เราก็ไม่สามารถถือ iPhone ไปด้วยได้นะครับ เปลือกแกะออกง่ายนะครับ แกะออกมาง่ายมาก แล้วก็เนื่องจากไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ด ก็จิ้มน้ำจิ้มสุกี้เหรอ ความเป็นเอกลักษณ์ของกุ้งขาวอยู่แล้วเนี่ย มันมีความกรอบในตัวของเขาเอง แล้วก็มีความหวานในตัวของเขาเองอยู่แล้วด้วย งั้นรสชาติกุ้งเนี่ย ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ ถ้าใครมาร้านนี้แล้วแบบสายกินกุ้งนะ คุ้มเลยนะ กินเอาจริงๆ499เนี่ยมาซัดกุ้งกับแซลมอนเนี่ยคุ้มแล้ว อันนี้คือไก่ทอด ต้องอธิบายด้วยใช่ไหมว่ามันคือไก่ทอด <laughs> อันนี้ก็ทอดออกมาสีค่อนข้างน้ำตาลแบบนี้นะครับ เสิร์ฟมาคู่กับซอสมะเขือเทศแบบนี้ อุ่นๆ อุณหภูมิกำลังดี แล้วก็มาแบบคือมีความชุ่มฉ่ำ เราต้องบอกว่า จะบอกว่าอะไรลืม จะบอกว่าในชิ้นไก่เนี่ยมีรสชาติที่เป็นเค็มอ่อนๆในตัวอยู่แล้ว พอมาจิ้มกับซอสมะเขือเทศที่ได้ความหวานเนี่ยตัดขึ้นมาค่อนข้างดี แต่ความที่ดีก็คือมันไม่มีความฉ่ำอยู่นี่แหละ สังเกตอะไรไหม เวลาไปกินร้านบุฟเฟ่ต์ร้านไหนนะ ถ้ามีไก่ทอดเราจะเป็นคนที่สั่งมาทุกครั้ง สมัยตอนเด็กที่ชีวิตยังไม่รู้จักแซลมอนเนี่ย ต้องบอกว่าของที่ชอบที่สุดก็คือไก่ทอด แต่หลังจากรู้จักแซลมอน ชีวิตเราก็เปลี่ยนไป <laughs> ของที่ชอบที่สุดก็คือไก่ทอด แต่หลังจากรู้จักแซลมอน ชีวิตเราก็เปลี่ยนไป ต่อไปนี้คือแซลมอนทูน่า tower ซูชินะครับ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ราดซอสไข่กุ้งมาค่อนข้างเยอะ คือจานนี้จะเป็นของที่รวมซอสไข่กุ้งเลยนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวห่อสาหร่ายข้างในมา แล้วก็จะมีทูน่ากับแซลมอน แล้วก็ราดซอสไข่กุ้งมาด้านบนนะฮะ ถ้าทุกคนฟังคลิปอยู่แล้วได้ยินเสียงอะไรติ๊ดติ๊ดติ๊ดเนี่ยไม่ได้เป็นที่โทรศัพท์ของทุกคนนะมันเป็นเสียงในร้าน <laughs> นะครับไม่รู้เสียงอะไรเหมือนกันอ้าวหายไปแล้วนะฮะอันนี้นะครับมีความ crispy ของ เกล็ดเทมปุระด้านนอกนิดนึงนะครับมันเลยทำให้เพิ่ม texture ความกรอบขึ้นมานิดเดียวนิดเดียวนะแต่ว่ามันทำให้ไม่น่าเบื่อเพราะว่าชิ้นนี้ไม่งั้นมันจะนุ่มไปเลยนะครับแล้วก็ ซอสไข่กุ้งเนี่ยเป็นความครีมหวานขึ้นมาแล้วก็ตัดด้วยความเปรี้ยวนิดหนึ่งนะฮะส่วนต่อไปอันนี้คือแซลมอนลาวาซูชินะครับซึ่งก็คืออันนี้นั่นเองนะครับราดซอสมาเยอะมากเลย นะครับแซลมอนข้างบนก็ top มาค่อนข้างเยอะข้าวใหญ่พอสมควรนะครับ จริงๆต้องบอกว่า3ชิ้นเนี้ยเวลากินเข้าปากไปเนี่ยรสชาติจะเป็นโทนเดียวกันคล้ายๆกันอ้อซอสเนี่ยมีความเผ็ดติดปลายลิ้นขึ้นมานิดเดียวจนแทบไม่รู้สึกนะครับแต่สิ่งที่ต่างไปใน3ชิ้นนี้คือ texture หรือรสสัมผัสนั่นเองส่วนนี้ก็คือปลาแซลมอนราดซอสไข่กุ้งเขาจะเอาแซลมอนมาห่อแตงกวาตรงนี้ แล้วก็โหมกระหน่ำด้วยซอสไข่กุ้งนะซอสเยอะมากจะบอกให้นะซอสเนี่ยตัวอ้วนเลย อันนี้ได้ความกรอบแล้วก็ความฉ่ำเย็นๆของแตงกวาเข้ามาช่วยนะครับทำให้รสชาติมันค่อนข้างรสสัมผัสมันค่อนข้างแตกต่างกับอย่างอื่นที่เหลือนะฮะอันนี้คือสันคอนะครับสันคอหมูทีนี้ต้องบอกคนดูว่า จริงๆเมื่อกี้เราแอบเจอบางอย่างที่ไม่โอเคนิดหน่อยนะครับในน้ำซุปแต่ว่าลืมไงคือเราปกติเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยซีเรียสแล้วก็แบบลืมแล้วเขาก็เก็บไปแล้วแล้วตอนนี้เราเปลี่ยนน้ำซุปใหม่ดังนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้ถ่ายเอาไว้ดังนั้นเราไม่บอกแล้วกันว่ามีอะไรดังนั้นก็ ดูดีๆนะอ่ะอันนี้คืออะไรนะลืมแล้ว <laughs> สันคอนะครับสันคอที่นี่มันเขาจะลายไม่ได้เยอะมากนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้เป็นอะไรที่คลาสสิกสุดแล้วแหละเนาะ ถ้าชอบความนุ่มเด้งนะครับมากินหมู สันคอโอเคเลยนุ่มเด้งอยู่นะครับแล้วก็อันนี้คือ3ชั้นสไลด์แต่ว่าเขาทำมาสวยนะแล้ว3ชั้นของเขาเนี่ยไม่ได้เน้นที่เป็นมันจ๋านะครับก็ยังมีส่วนของเนื้อที่โอเคอยู่ ความมันของเขาเด้งมากดังนั้นถ้าอยากได้ความนุ่มมากินหมูนะฮะเนื้อก็จะแข็งกว่านิดหนึ่งนะครับวันนี้อาจจะด้วยความเป็นวันธรรมดาหรือเปล่านะครับก็คนน้อยด้วยตอนกลางวันแล้วก็พนักงานก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะก็ไม่รู้ว่าเสาร์อาทิตย์เป็นไงดังนั้นเนี่ยเวลาเราดูคลิปช่องลายแทงเนี่ยการนำเสนอคือทุกอย่างที่เราได้นะวันนี้นะครับดังนั้นเนี่ยวันอื่นไม่รู้ว่าเป็นไงถ้าใครมากินวันอื่นแล้วเจอข้อมูลหรือ อะไรบางอย่างการกินที่ไม่ตรงกับวันที่เรารีวิวนะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติเป็นสิ่งหนึ่งที่มันต่างกับที่เราได้รับเช่นเรารีวิวในคลิปแบบดีเจอเราได้ของดีอะแต่ว่าสมมติใครได้ของไม่ดีอะก็มาเปิดประเด็นไว้สักคอมเมนต์หนึ่งแล้วก็ถ้าคนอื่นเจออีกเนี่ยเอามาใส่ไว้ใต้เมนนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปักหมุดตรงนี้เอาไว้ให้จะได้เอาเป็นแบบ เป็น alternate คอมเมนต์ที่เราจะได้เห็นความต่างตรงนี้เดี๋ยวจะปักไว้ให้ใต้คลิปนะครับแต่ถ้าสมมติเรารีวิวว่าเอ้ยวันนี้เราเจออะไรไม่ดีนะครับบางอย่างไปแต่ว่าถ้ามากินแล้วแบบดีมากก็ เอาไว้ตรงนี้แล้วเอามาใต้เมนนี้เพราะเวลาปักหมุดเนี่ยมันปักได้แค่อันเดียวนะครับคนดูจะได้มาเห็นว่า เป็นยังไงบ้างในมุมของเราแล้วก็มุมของคนอื่นที่มากินด้วยนะฮะทุกร้านฮิปเป็นอย่างนี้หมดนะครับอิ่มพอสมควรเลยนะครับอิ่มใช้คำว่าอิ่มมากแต่ว่าเราสั่งอีกเมนูนึงมาลองชิมเพื่อรีวิวอันนี้เพื่อคนดูเลยเนี่ยนะฮะดังนั้นอย่าลืมกดไลค์นะฮะอันนี้เป็นเกี๊ยวซ่านะครับเกี๊ยวซ่าที่นี่จะเป็นลักษณะเกี๊ยวซ่าทอดนะครับแล้วก็เสิร์ฟมากับน้ำจิ้มแบบนี้นะฮะ ไม่ได้อมน้ำมันมากนะครับแต่ว่าก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับมีความเงาๆอยู่ ไอ้ส่วนนี้มันเป็นส่วนที่พับตรงนี้นะครับกรอบกรอบเลยอ่ะส่วนตรงที่เหลือเนี่ยค่อนข้างนิ่มนะฮะเกี๊ยวซ่ามีความหอมมากหอมมากเลยนะครับรสชาติเค็มอ่อนๆส่วนไอติมนะครับจะขออนุญาตไม่ชิมแล้วกันเพราะว่าอิ่มแล้วนะครับไอติมจะเป็นไอติมไอศครูปสามารถตักได้ที่ตู้ไอติมเลยนะครับสำหรับร้านนี้ก็ 499 บาทเน็ตสุทธิต่อคนรวมน้ำแล้วทั้งหมดก็เป็นราคาที่ส่วนตัวเราถือว่าคุ้มค่ามากเลยเพราะว่านอกจากแซลมอนก็ยังมีทูน่ามีซาบะด้วยแล้วก็มีปูอัดไม่นับละกันนะครับ เพ <laughs> ราะว่าอาจจะไม่ได้สั่งปูอัดกินกันอยู่แล้วแล้วก็มีเนื้อมีหมูมีแต่ละอย่างที่เป็นชาบูแล้วก็ มีน้ำเปล่าด้วยดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่อาจจะหาร้านยากนิดนึงนะปักพิกัดแล้วขับช้าๆนะครับเลยคอนโดปุ๊บซอยถัดไปอย่าเลี้ยวซ้ายเลยนะครับมาเส้นแจ้งวัฒนะเดินทางง่ายนะครับแล้วก็ถ้าทุกอย่างถือว่าโอเคหมดครับไม่นับ อะไรบางอย่างที่มันไม่ควรจะอยู่ในน้ำซุปนิดเดียวนะฮะแล้วก็นอกนั้นก็ถือว่า โอเคเลยนะครับเป็นอีกร้านหนึ่งที่ลองฝากเอาไว้แล้วกันแล้วก็ถ้ากินแล้วมาเจอเป็นยังไงบ้างนะครับมาคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนะครับหรือว่าถ้าใครยังไม่ได้มากินเวลามาดูปุ๊บเฮ้ยอยากสั่งเมนูอะไรนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราจะมากินร้านนี้เรามาด้วยเหตุผลคือจะมากินเมนูอะไรลองมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกๆการแจ้งเตือนเราจะลงคลิปวันจันทร์วันพุธนะครับที่เป็นไลฟ์สไตล์การรีวิวอาจจะไม่ได้ละเอียดมากเหมือนคลิปนี้นะครับคลิปนี้จะลงวันศุกร์ทั้งหมดตอน 5:30 นแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ